นะ เพราะฉะนั้นพอพูดถึง GDP หรือพูดถึงเศรษฐกิจนี่ขออ่านบทความของ คุณผักกาดหอมใน คอลัมน์ของเขานี่อ่านเอาเรื่องในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์วันนี้ นะ ชื่อหัวคอลัมน์นะ ซับไตเติลของเขาในเรื่องนี้ก็คือชังชาติให้ฉิบหาย นี่ชื่อฟังแล้วดุเดือดดี นะ ชังชาติให้ฉิบหายนะความว่า นั่งฟังสสอภิปรายแล้วงง เขาว่างั้นนะฟังดีๆนะอาตมาจะวิเคราะห์เจาะ เข้าไปในคุณผักกาดหอมอีกทีหนึ่งด้วยว่าคุณผักกาดหอมก็ต้องเปลี่ยนสมองให้ทันสมัยหน่อย ขออภัยยกต้นข่มท่าน นะ คุณภาพสสรุ่นใหม่ นอก ภายนอกอ๋อคุณสสรุ่นใหม่ภายนอกดูมีความรู้นะสสรุ่นใหม่ภายนอกดูมีความรู้หัวก้าวหน้า แต่พอลงลึก ทำไม รู้แบบฉาบฉวย ก็หมายคำพูดเปิด ให้นายกลาออกคืนอำนาจให้ประชาชน ฟังนักฟังความในเครื่องหมายคำพูดนี้ ให้นายกลาออกคืนอำนาจให้ประชาชน คุณผักกาดหอมก็เลยถามว่ามันคืออะไร ไอ้ที่พูดเนี่ยพูดพล่อยๆมาเนี่ย ให้นายกลาออกแล้วก็คืนอำนาจให้ประชาชนมันคืออะไร และคุณผักกาดหอมเนี่ย เขาก็ นิติศาสตร์คนหนึ่งเหมือนกันเขาก็รู้ดีเขาก็บอกว่า นายกลาออกสภาก็เลือกนายกใหม่ ให้นายกลาออก สภาก็ยังอยู่ใช่ไหมสสก็ยังมีอยู่ ก็สสก็ โหวตเสียงเลือกนายกคนใหม่ขึ้นมา ใช่ไหม ก็เท่านั้นเอง กฎหมายนึกว่าความเข้าใจทั่วไปก็เข้าใจดีอยู่ในเรื่องของวิธีการของประชาธิปไตยใช่ไหม นายกลาออกสภาก็เลือกนายกคนใหม่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคืนอำนาจให้ประชาชน เห็นไหมแค่นี้คุณก็สำคัญผิดแล้วคุณก็ผิดฝาผิดตัวแล้ว โอ้ ถ้ายุบสภาสิ เพราะว่าให้นายกลาออกไม่ใช่ยุบสภาถ้ายุบสภาสิแบบนี้คือการคืนอำนาจให้ประชาชน ไม่ต้องต่อไม่ต้องอธิบายความมากเนาะเท่านี้ก็คงพอแล้วไปเลือกตั้งกันใหม่นะอย่างนั้นนะยุบสภาแล้วก็คืนอำนาจให้ประชาชน แล้วก็ไปเลือกตั้งกันใหม่ ครับ ยอมรับว่าคนรุ่นใหม่มีความรู้กว้าง พูดจาฉะฉาน แต่ความรับผิดชอบต่อสังคมต่ำไปหน่อย ความรับผิดชอบในสังคมต่ำไปหน่อยยัดเยียดความคิดตัวเองให้กับสาธารณะมากเกินไปสสพรรคก้าวไกล หลายต่อหลายคนอภิปรายจุดเชื้อ นะอภิปรายจุดเชื้อ ส่งต่อไปยังการชุมนุมวันที่19กันยายนนี่เขาก็มีซิกแนวเนาะส่งต่อไปเลย ไปให้ถึงวันที่19กันยายนขอม็อบ ของม็อบนะ19กันยายนของม็อบปลดแอก ของม็อบที่เขากำลังทำอยู่นี่แหละที่เราเรียกว่าเป็นม็อบที่ไม่เดียงสาเนี่ย ม็อบปลดแอกที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ด้วยข้อมูลเท็จบ้างจริงครึ่งเดียวบ้าง ไม่มีจริงเต็มเลยนะจริงข้อเท็จบ้างของจริงครึ่งเดียวบ้าง ใช้ข้อมูลเก่าบ้าง ไม่สมกับเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่เลย พิธาลิ้มเจริญรัตน์นี่ออกชื่อเลยนะพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เศรษฐกิจไทย บ๊วยเกือบที่สุดในเอเชีย นี่เขาตอนนี้ความเห็นของคุณ ผักกาดหอมกำลังจะวิจารณ์แล้ว เศรษฐกิจไทยบ๊วยเกือบที่สุดในเอเชีย จากการ ทำสำรวจของ IMF ขอแวะนิดหนึ่ง IMF เป็นองค์กรองค์การของพวกทุนนิยม IMF ไม่ใช่พวกองค์การของพวกชาวอโศกหรอก นะ เทียบให้ชัดๆไง เศรษฐกิจไทยบ๊วยเกือบที่สุดเขาก็ประมาณเขาก็ตรวจสอบแล้วจริงๆเขาก็บอกว่าไทยในบ๊วยที่สุดของเอเชียที่สุดในเอเชียจากการสำรวจของ IMF ในสิ้นปีนี้คาดว่าเศรษฐกิจไทยเกือบอยู่ท้ายสุดของเอเชีย เขาคาดเลยบอกว่า นะครับประมาณนะว่า ปีนี้ไทยจะเศรษฐกิจของไทยจะบ๊วยสุดเลย ใน concept ของเขานะใน concept ของคำว่าเศรษฐกิจคืออะไรของเขา เดี๋ยวอาตมาจะวิเคราะห์เศรษฐกิจซ้อน ทำ สูตรของเอเชีย มันใช่หรือนี่แค่คุณผักกาดหอมนี่ก็ยัง ฟังแล้วก็ยังบอกว่า ก็มาวิจัยวิจารณ์ไทยว่ามันจะเศรษฐกิจมันจะฉิบหายสิ้นตอนปีนี้ มันจะใช่หรือนะ นี่คือตัวอย่างของการใช้ข้อมูลบางส่วนเพื่อประโยชน์ในการอภิปรายของตัวเอง ข้อมูลที่พิธาอ้าง ถึงก็คือ รายงานของ VEO นะ VEO คือ World Economic นะ Outlook นะ นะ World Economic Outlook นะ ของ IMF ที่คาดการว่าในอนุภูมิภาคเอเชียน เศรษฐกิจปีนี้จะหดตัว ลบ นะจะหดตัวลบ 2.0% IMF คาดการเศรษฐกิจไทย หดตัวมากที่สุดในปีนี้ที่อัตราลบ7โอ้จะหดตัวของกลางๆของรายเฉลี่ยค่าเฉลี่ยคือลบ2แต่ไทยจะลบ 7.7% ตามมาด้วยมาเลเซียลบ 3.8% ฟิลิปปินส์ลบ 3.6% อินโดนีเซียลบ 0.3% อินโดนีเซียลบ 0.3% และเวียดนามบวกโอ้เวียดนามจะขึ้นเวียดนามจะ บวก 2.7% แต่ตัวเลขเศรษฐกิจปีนี้ ขึ้นกับโควิด -19 เนี่ยพูดอย่างนี้ก็ ไทยฟังแล้วรู้สึกจะชื้นขึ้นไหมใจชื้นขึ้นไหม ก็ใช้โควิดนี่เบอร์หนึ่งอยู่แล้ว สู้กับเบอร์หนึ่งได้หนึ่งแล้วทำไมเศรษฐกิจมันจะแย่ เห็นไหมมันค้านแย้งกันในตัวเอาฟังต่อ แต่ตัวเลขเศรษฐกิจปีนี้ขึ้นกับโควิด -19 เป็นปัจจัยหลัก ประเทศไหนฟื้นตัวก่อนประเทศนั้นได้เปรียบ ทีนี้มาดู GDP ไตรมาสแรกของประเทศในเอเชียน เวียดนามบวก 3.8% อินโดนีเซียบวก 3.0% ฟิลิปปินส์ลบ 0.2% มาเลเซียลบ 0.7% ไทยลบ 1.8% สิงคโปร์ลบ 2.2% โอ้โหสิงคโปร์ยิ่งแย่กว่าไทยอีกเนาะ ขอวักนิดนึงแวะ อภิปรายแทรกว่าการคิด GDP ที่ของเขาบอกให้คะแนนมาว่า มัน จะแย่หรือมันจะเจริญตามความคิดของเขาเนี่ย ก็ขอแทรกตรงนี้ว่า ความคิดของ GDP ของเขานั้นไม่เหมือนความคิดของ GDP ของอาตมา ไม่เหมือนอย่างยิ่งเลย นะ ไม่เหมือนทั้งในลักษณะของ นับตัวเลข ไม่เหมือนทั้งในลักษณะของสภาวะที่เป็นจริงของ ผลผลิต Product Domestic ของภายใน เอาไปขายให้แก่ภายนอก สรุปให้ฟังตรงนี้เลยว่าถ้า GDP นี่ของ Product ภายในนะของ Domestic นะแล้วได้รายได้กลับคืนมานะ Gross คือรายได้องค์รวมรายได้รวมผลรวมของรายได้ ได้คืนมาถ้าไปเอารายได้ขายให้ต่างประเทศขายให้ภายนอก ให้ภายนอกนะไม่ใช่ domestic ของภายในนะ ขายสินค้าให้ภายนอก ถ้าเราไปคิดบวกจากภายนอกมากกว่าคุณเอาเปรียบเขาหรือว่าคุณเสียสละแก่เขา แล้วการเสียสละกับความได้เปรียบอันไหนคือความเจริญ ความเสียสละเจริญใช่ไหมเพราะยังเขาคิดอย่างโลกียะก็คือความได้เปรียบเป็นความเจริญแต่เราคิดความเสียสละเป็นความเจริญใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราไปขาดตัวนี้ต่างประเทศเราเจริญใช่ไหม การได้กลับคืนมาน้อยเท่าไหร่จากถ้าขายต่างประเทศถ้าให้แจกต่างประเทศได้เลยยิ่งเจริญมากใช่ไหม อ้าวจบสรุปแค่นี้ก่อนก็แล้วกันไม่ต้องไปพูดเรื่องว่ามันได้น้อยก็เจริญเท่าไหร่ก็ยิ่งได้น้อยมากก็ยิ่งศูนย์ก็ยิ่งเจริญเท่านั้น ไม่จะไปเป็นหนี้นะให้เขาเนี่ย ไม่ได้ไปเป็นหนี้นะ นี่ก็คือฟังดีๆอาตมาอธิบายเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจแบบพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นเรื่องลึกซึ้งซับซ้อนที่คนจะต้อง ยากมากเพราะเขาก็จะเข้าใจ เศรษฐกิจ สาธารณโภคีของชาวอโศกนี้ยังอีกนาน อาตมาก็เลยท้อหน่อยนึงเหมือนกันว่า มันจะตายไม่ลงง่ายเนี่ย มันจะลากสังขารไปอีกเท่าไหร่เนี่ย ช่วยหน่อยนะ คุณแข็งแรงแข็งแรงหน่อยนะ ช่วยผมหน่อย คนนี้เรียนเศรษฐศาสตร์เนี่ยนักศึกษาธรรมศาสตร์เศรษฐศาสตร์คณะเศรษฐศาสตร์เนี่ย แต่ไม่เอาปริญญา ทำไปอยู่ปี3แล้วยังไม่เอาปริญญาจะสอบอยู่แล้ว ไม่เอา มาซะก่อนนี่ นะ ก็ไม่เป็นไรมาก็ดีแล้วไม่ต้องไปเอาหรอกปริญญาโน่นเราอันนี้ปริญญาแท้อันนั้นปริญญาใบ นะเอาต่อ นี่คือตอนต้นตอนี่คือต้นตอที่
ตัวเลข
ไปสู่การโจมตีว่ารัฐบาลประยุทธ์ทำเศรษฐกิจพัง จนเป็นที่โลของเอเชียน และบางคน ละเลยที่จะพูดถึงสิงคโปร์ที่ GDP ติดลบมากกว่าไทย เศรษฐกิจเอเชียนไตรมาสแรกยังไม่ได้รับอิทธิพลจากโควิดมากนัก แต่ไตรมาส 2รับไปเต็มๆมาดู GDP ไตรมาส 2เวียดนามบวก 0.36% อินโดนีเซียลบ 5.32% ไทย ลบ 12.2% สิงคโปร์ลบ 13.2% ฟิลิปปินส์ลบ 16.5% มาเลเซียลบ 17.1% ตัวเลขนี้สัมพันธ์กับการ ระบาดของโควิดในแต่ละประเทศ ไตรมาส 2 คือเดือนมีนาเมษาพฤษภา ถัดไปจับไตรมาส 3 มิถุนากรกฎาสิงหา ที่จะประกาศในเร็วๆนี้ ดูตัวเลขการระบาดในแต่ละประเทศไปพลางๆได้เลย ทำนายล่วงหน้าได้เลย อินโดนีเซียฟิลิปปินส์ยิ่งกว่าหล่นลงขุมนรก หนักกว่าไทยหมด ยกเว้นเวียดนาม เขาก็พยากรณ์ไว้ว่าเวียดนามเนี่ยมันก็จะ ดีกว่าไทยหน่อย นะ ส่วนสิงคโปร์กับฟิลิปปินส์ นั่นจะแย่กว่าไทย และอย่าลืมว่า เวียดนามได้เปรียบไทยเยอะเพราะอยู่ในกลุ่มประเทศความตกลงที่ครอบคลุมและก้าวหน้าสำหรับหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิก นะไม่อ่านตัวย่อของภาษาอังกฤษก็ละ ญี่ปุ่นจึงเริ่มเทการลงทุนไปที่นั่น นะ ลงทุนคือไปมีการลงทุนเขาก็คิดถึงการลงทุนแล้วก็เกิดผลผลิตแล้วก็เกิดรายได้หมุนเวียนมากเขาก็เอาตัวเลขตัวธนบัตรราคาที่เป็นตัวเงินเป็นตัวหลักในการวัด GDP ทั้งนั้นแหละแล้วก็คงเป็นลงทุนไปทำอะไรอะไร นะเดี๋ยวค่อยอธิบายซ้อนเรื่องพวกนี้ ครับ ก็เอาตัวเลขมาให้ดูกัน ถ้าไทยรอดจากการระบาดรอบสองเราจะฟื้นตัวก่อนใคร ส่วนคำ อภิปรายของสสในสภา กองเอาไว้ตรงนั้นกันแล้วกันครับ คำอภิปรายของสสนี่เขาก็ดูถูกพวกสสนี่เหมือนกัน นะก็จริง แม้แต่ความคิดของคุณผักกาดหอมก็ขออภัยคุณผักกาดหอมอาตมาก็ขอวิจัยตามความเห็นของอาตมานะ ว่า เศรษฐกิจ นะเศรษฐกิจ ที่ว่านี้เนี่ย ยังจะต้องศึกษากันอีก นานพอสมควร ในหลวงร.9เรานี่ตรัสไว้ ขาดทุนของเราคือกำไรของเรา แค่นี้ก็รับรองว่านักเศรษฐศาสตร์หูหัก ในหลวงท่านก็ตรัสพอพูดอย่างนี้แล้วนักเศรษฐศาสตร์ก็บอกว่าพูดอะไร นะพูดอะไรนะ ไม่ใช่ ก็อธิบายให้ฟังใหม่ก็ตรัสเงี้ยเนาะแต่คำไม่ตรงคำทีเดียวนะ ว่าคำที่พูดไม่ตรงกับคำในหลวงที่ท่านตรัสทีเดียว นะก็ทำนองนี้แหละนะ เพราะงั้น ความคิดที่จะเป็นผู้เสียสละ ความคิดที่จะเป็นผู้เห็นว่าการเจริญความเจริญนั้นคือผู้ได้เสียสละให้ผู้อื่น ความเจริญไม่ใช่ผู้ได้เปรียบเขามา มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะอาตมาว่ามันก็ง่ายๆมันก็ชัดๆไม่ได้ยากไม่ได้ลึกอะไรมากมายเลย เป็นแต่เพียงว่าคุณเข้าใจคำว่าความเจริญแบบขี้โลภหรือความเจริญแบบเสียสละเท่านั้นเอง ถ้าคุณเข้าใจแบบความเจริญคือความเสียสละ มันก็ชัดเจนแล้วแต่คุณไม่เข้าใจว่า คือ concept ของคุณหรืออุปทานของคุณทิฏฐิของคุณเนี่ยคุณยังยึดตัวว่าความเจริญคือการได้มามาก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 ยังเป็นมหาปิชะยังไม่เป็นอปิชะ มันยังมากมากมันไม่ยังมากน้อย ความเจริญของคุณมันยังมาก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 คือความโลภของคุณมันยังเยอะอยู่ มันยากนะที่จะไปให้รู้ว่าเออเรานี่ ลดโลภหรือเปล่าหรือไปลดโลภกว่าจะรู้ตัวว่าคุณลดโลภหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆไม่ง่าย แต่ไม่ท้อ ท้อไหม ไม่ท้อ นะ ไม่ท้อเพราะว่ามันจะต้องพยายามให้เขาได้รับความจริง ได้รับความรู้อัน ประเสริฐอันนี้ เพราะมันเป็นความจริงเป็นความประเสริฐมนุษย์ คนจะเสียสละได้ ก็ต้องแน่นอนว่าต้องมีสิ่งที่ไปเสียสละ คุณจะไปหยิบ หนี้ไปเป็นหนี้ไปกู้ไปเอาของคนอื่นมาเสียสละมันไม่ถูกผิด คุณก็ต้องเอาของคุณใช่ไหม ต้องเป็นสิทธิของคุณ นี่คือสำคัญ เพราะหลักเกณฑ์ที่อาตมาว่าไว้แล้วกันหนึ่งอย่าไปเป็นหนี้ สองต้องมีความรู้ความสามารถพึ่งตนเองรอด ความรู้ความสามารถต้องทำงานต้องสร้างสรรค์ต้องมีสมรรถนะทำมาหากินสร้างสรรค์สิ่งที่จะกินอาศัยกินอาศัยใช้ ซึ่งยังไม่ต้องไปอ้าขาผวาปีกที่จะทำอะไรอื่นหรอกเอาอาหารพืชพันธุ์ธัญญาหารนี่เป็นหลักแม้แต่เรื่องของสัตว์ก็ไม่ต้องไปยุ่ง เอาแต่พืชพันธุ์ธัญญาหารนี่ประมงก็ตามปศุสัตว์ก็ตามไม่ต้องไปยุ่งหรอก เอาพืชพันธุ์ธัญญาหารให้อุดมสมบูรณ์ให้มากจนกระทั่ง ทุกวันนี้คมนาคมก็ยิ่งดี ต่อไปจะเสียเงินค่า ขึ้นเครื่องบินไปแจกให้หมดเลย นี่นะแจกให้เข็ดเลย ต้องหาเงินให้มากๆเสียค่าเครื่องบินเอาไปแจกหรือใคร บริษัทเครื่องบินไหนจะเห็นร่วมมือว่านี่เขาเอาไปแจกเมืองไทยเอาไปแจกที่อื่นจะไม่คิดราคาหรือคิดราคาถูกๆคิดราคา น้อยๆก็ยิ่งดีขอบคุณ แจกให้เลย หรือใครจะมาเอาเองก็มาเอา เราสร้างให้มากๆกันแล้วกัน นะ เพราะงั้นก็ยิงเข้าเป้ากันว่า สมรรถนะของคนนี่แหละเป็นตัวเศรษฐกิจหลัก เป็นตัวเศรษฐกิจใหญ่ เป็นความเจริญเศรษฐะแปลว่าความเจริญ เศรษฐะเศรษโธไม่ได้ภาษาบาลีภาษาสันสกฤตที่เรามาใช้นี่ใช้สันสกฤตสครเรือสสบสบทสันฐานเศรษฐกิจเนี่ยเอาสันสกฤตมาใช้ จริงๆภาษาบาลีก็สระเอสอเสือตอปตักทอสันฐาน นะเศรษฐกิจ กิจที่มันเจริญ งานที่มันเจริญ เพราะงานที่เจริญนั่นคืองานที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็ขยันหมั่นเพียรสร้างสรรค์สิ่งที่ เป็นความจำเป็น เป็นความสำคัญ